สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาชมเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุลำใหม่ของป๋าเพชรนะครับลำนี้มีชื่อว่า Bell 212 Twin Huey นะครับลำนี้ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์สเกลลำใหม่ของสนามบินเครื่องบินเล็กมาบโป่ง เป็นฮอไฟฟ้าสเปคเทพไซส์ 700 นะครับลำนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณแสนนิดๆนะฮะลำนี้ติดตั้งไจโร H1 เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะยังบินไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปชมการบินของฮอ Bell 212 Twin Huey กันเลยครับผม
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
มาดู Bell 212 กันนะครับคุณผู้ชม พร้อมแล้ว โคตรนิ่งเลยคุณผู้ชม ลำนี้ถือว่านิ่งมากเลยคุณผู้ชมจริง เพิ่งเห็นครั้งแรกนะแล้วก็มันนิ่งมากๆเลยนะฮะ แต่มือเรานี่แหละไม่นิ่งตอนเนี้ย โอ้โหท้องสวยมากเลยครับคุณผู้ชม โอ้ เจอแล้วฮะ นี่ฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับไฟนี้มา ผมยกไปเก็บก่อนอุ้ยหนักมากๆนะฮะ คุณอย่าคิดว่ามันลำเล็กนะมันลำใหญ่เวอร์เลยนะคุณเนี่ย นี่ฮะ